สวัสดีครับ วันนี้ มาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ขึ้นมาไลฟ์หลายรอบนะครับรอบที่2นะฮะ ไม่มีอะไรครับตื่นเต้นนะ คือคนเรามันมีตื่นเต้นเนี่ยมีอารมณ์ตื่นเต้นแล้วแบบก็ ไม่อยากเก็บไว้คนเดียวเนาะก็อยากจะมาเล่าต่อ นะครับ ให้กับสมาชิก Top Up ให้ทุกคนได้มาร่วมตื่นเต้นกันด้วย รถ GLS คันนี้นี่มันขี้โวยวายนะขี้โวยวายมากเลย ใครมาใกล้นิดนึงไม่ได้เลยนะต้องโวยวายก่อนเลย ก็ จริงๆแล้ว อยากจะฝากบอกผู้ผลิตรถยนต์เนาะ ที่มีระบบสัญญาณ เตือนอะไรเงี้ยนะครับ ว่าจริงๆแล้วไม่ต้องเตือนข้างในได้เตือนข้างนอกเนี่ยนะฮะเมื่อวานก็คุยกับซูเจนคุยกับคนขับก็เป็นไอเดียที่ดีนะ คือระบบเตือนเนี่ย เวลามีวัตถุเข้ามาใกล้รถเนี่ยมันจะเตือน นะฮะ ภายในรถจริงว่าซึ่งมันก็ โอเคอ่ะมันก็มีประโยชน์อย่างหนึ่งก็ดีรู้ว่ามีแต่ว่า มันน่าจะไปเตือนนอกรถนะ เช่นมีรถเข้ามา คนเดินใกล้หรือมีมอเตอร์ไซค์แทรกเข้ามาใกล้ๆเนี่ยนะฮะ มันก็ให้มันเตือนเป็นข้างนอกรถอ่ะนะเป็นคำพูดก็ได้ว่าตอนนี้คุณใกล้ รถ เกินไปแล้วนะอะไรเงี้ยโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะผมว่ามันก็ดี ก็จะได้ช่วยป้องกันนะครับไม่ให้ เตือนคนที่จะเดินที่จะเข้าใกล้รถเนี่ยมันก็จะได้รู้นะว่าอย่าใกล้เกินไปเพราะเดี๋ยวจะมาเฉี่ยวชนเนาะ นี่ก็น่าจะเป็นระบบที่ดีนะที่ผู้ประกอบ รถยนต์เนาะ ผลิตรถยนต์ก็น่าจะใส่เข้าไปแทนที่จะเตือนเฉพาะในรถนะก็ให้เตือนข้างนอกรถ ก็จะดีกว่า
ก็ต้องเตือนในรถด้วยแหละ
ก็เตือนในรถด้วยแล้วก็เตือนนอกรถด้วย ใช่ไหม ก็ดีนะครับ เช่นขับไปข้างหน้าเนี่ยครับแล้วก็ไปเจอรถข้างหน้า ซึ่งแบบขับช้าอะไรเงี้ยก็จะได้ส่งสัญญาณเตือนช่วยขับเร็วหน่อยอะไรเงี้ยนะครับหรือช่วยหลบ ช่วยชิดซ้ายหน่อยให้เป็นคำเตือน ดีกว่าไปบีบแตร
ไม่สักพักหนึ่งมันก็จะตอบกลับมาว่ามึงรีบมึงไปก่อนเลย
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มันคงจะแบบ
คือ แล้วคนข้างหน้าก็จะพอคนข้างหน้าพอได้รับคำเตือนเขาก็จะตอบกลับมาแบบนั้นแหละครับ
เสียงอื้ออึง มึงรีบไปก่อนเลยปะ
อะไรอย่างเงี้ยก็ต่อไปก็ให้รถมัน AI มันทำงาน นะรถมันก็ตอบโต้กันเองนะครับ
ต่อไปมันคงจะด่ากันทั่วถนนนะ
<laughs> นี่ ก็คงจะประมาณนี้ก็คุยกัน แบบเล่นๆนะครับ โลกอนาคตมาอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เนาะ ก็ จะขอมา อะไรนะประชาสัมพันธ์นะครับแจ้ง นะครับ เกี่ยวกับ สมาชิกที่ต้องการที่จะซื้อพรบ นะเมื่อสักครู่นี้คนหมูก็โทรมาถามมาคุยเนาะ นะว่าเอ๊ะซื้อพรบแล้วเนี่ย จะได้เมื่อไหร่ อะไรนะจริงๆผมก็เคยพูด ลงในคลิปแล้วนะแต่อาจจะ หลายวันมาแล้วนะครับ ก็ การซื้อพรบนะครับ นะ คุณทันทีเมื่อสมาชิกกดซื้อ นะฮะ ผ่านหน้าร้านค้าในแอปเรียบร้อยแล้วนะฮะเมื่อกดซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าตรงหน้าร้านค้าเนี่ย จะมีแจ้งไว้นะครับว่า จะต้องส่งเอกสารอะไรบ้าง นะจะต้องส่งเอกสารอะไรบ้างเหมือนปกตินะครับซื้อพรบที่ไหน ก็ต้องมีเอกสารเหล่านี้นะครับก็คือ เล่มทะเบียนใช่ไหมครับใบจดทะเบียนเนาะรถยนต์เนาะซึ่งมันจะระบุเลยนะเป็นรถอะไรรุ่นอะไรเลขเครื่องเลขตัวถังกี่ซีซีนู่นเนี่ยซึ่งข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลพื้นฐานในการซื้อพรบนะครับอันนี้คุณก็ถ่าย นะครับตรงนี้นะครับ นะรูปนี้ส่งมานะครับ เข้ามาใน LINE ของแอดมิน T2R นะ LINE แอดมิน T2R อยู่ไหนก็อยู่ตรงในทุกคนมีอยู่แล้วจริงไหมครับนะหรือถ้าไม่มีก็กดนะครับเรามีลิงก์ให้กดเลยนะตรงหน้าร้านค้าเลยนะครับนะมีลิงก์ให้กดเลยพอกดเข้าไปปุ๊บมันจะเข้า LINE แอดมิน T2R ได้เลยนะครับ นะคุณก็ ส่ง นะครับรูปถ่ายของไอตัวไอเนี้ยครับ ทะเบียนเล่มทะเบียน นะครับ แล้วก็ บัตรประชาชน นะถ่ายบัตรประชาชนด้วยนะครับส่งมานะครับแล้วก็ แจ้งที่อยู่จัดส่ง เพราะบางคนเนี่ย ที่อยู่ในบัตรประชาชนมันไม่ตรงกับที่อยู่ที่จะให้จัดส่งสินค้านะ ใช่ไหมครับก็ต้องแจ้งที่อยู่จัดส่ง นะครับแล้วก็เบอร์โทรติดต่อด้วยนะฮะเบอร์โทรติดต่อด้วยนี่หลักๆนะ4อย่างนะครับที่ต้องส่งมานะครับก็คือเล่มทะเบียนหน้าทะเบียนรถยนต์ หน้าทะเบียนรถยนต์ บัตรประชาชน ที่อยู่ ที่จะให้ส่งเอกสารไปให้อ่ะนะครับเพราะว่า บริษัทฟินเขาจะต้องส่งกรมธรรม์ตัวจริงไปให้ นะครับที่บ้าน ซึ่งตรงนี้ไม่มีค่าจัดส่งนะรวมค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับมาไม่ต้องมีค่าจัดส่งแล้วนะครับ แล้วก็เบอร์โทรติดต่ออันนี้ส่งมาที่ LINE แอดมิน T2R นะครับที่ทุกคนรู้จักดีเนาะ นะเมื่อส่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวหลังบ้านนะครับของ T2R กับฟินเขาเชื่อมต่อกันเองนะครับนะ ซึ่งเมื่อ ส่งเอกสารครบนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับไม่นาน นะครับไม่นานนะครับ แป๊บเดียวอะฮะไม่นาน นะถ้าเอกสารครบนะชัดเจนนะ ทางฟินเขาก็จะออก กรมธรรม์มาให้นะครับซึ่งจะมี2แบบ นะเป็นกรมธรรม์แบบออนไลน์ อันนี้เขาจะส่งมาให้เลยนะ เขาจะส่งมาให้เลยนะครับนะซึ่ง ทางแอดมินก็จะส่งกรมธรรม์เนี้ยออนไลน์เนี่ยให้กับสมาชิก นะฮะไปกลับไปทางไลน์ใช่ไหมครับนะเพราะคุณส่งข้อมูลมาทางไหน กรมธรรม์มันก็จะส่งกลับไปทางนั้นเนาะ ซึ่งเป็นกรมธรรม์ออนไลน์เอาไว้สำหรับทำอะไรเอาไว้ให้สมาชิกปริ้นไปปริ้นนะครับเพื่อที่ไปต่อทะเบียน เพราะบางคนเนี่ยซื้อพรบ นะครับเพราะว่า คือต้องต่อทะเบียนไงการต่อทะเบียนต่อภาษีอ่ะต่อภาษีรถยนต์เนี่ยมันต้องมีพรบ ใช่ไหมครับเพราะนั้นก็ไปปริ้นซะนะครับนะครับมันก็จะมีหน้ากรมธรรม์ตรงนี้ให้นะครับที่เป็นออนไลน์คุณก็ไปปริ้นเลย นะครับปริ้นเสร็จ เพราะมันมาทางไลน์จริงไหมใช่ไหมคุณก็สามารถเปิดเพราะมันเป็นไฟล์ที่เป็น PDF นะไฟล์ PDF คุณสามารถปริ้นได้เลยนะครับปริ้นเสร็จคุณก็เอาตรงนี้แหละครับไปต่อภาษีประจำปีได้เลยนะครับ ซึ่ง ตัวกรมธรรม์ตัวจริงนะครับจะถูกส่งไปที่บ้านทางไปรษณีย์นะครับ อันนี้คือขั้นตอนวิธีการนะ ซึ่งตอนนี้มีพรบอยู่3ประเภทนะรถยนต์ นะครับรถกระบะแล้วก็รถตู้ นะครับ ซึ่งท่านก็ต้องเลือกด้วยนะครับมี3ราคานะ รถยนต์รถกระบะรถตู้นะครับก็ต้องเลือกซื้อให้ถูกต้องด้วยนะครับเพราะราคาไม่เท่ากัน นะครับ ซึ่งการกดซื้อพรบผ่านแพลตฟอร์ม ITS นั่นนะฮะมันก็จะแตกต่างจากท่านซื้อตามท้องตลาดทั่วไปนั่นเองนะครับเพราะว่าที่ท่านเคยซื้อพรบมาเนี่ย นะท่านก็ได้แต่พรบจริงไหม นะ ซื้อมาทั้งชีวิตแล้วก็ไม่รวยเนาะ นะครับ วันนี้ท่านซื้อผ่านแพลตฟอร์ม ITS นะครับนะจะมี point มีคะแนน TP เกิดขึ้นนะมี point RV เกิดขึ้นนะครับ point RV ก็จะถูกนำไปคำนวณจ่ายกลับเป็น โบนัส cashback ให้กับท่านนั่นเองนะครับเป็นทั้งส่วนลดเป็นทั้งคะแนนนะครับ ซึ่งถ้าท่านมี downline พันคนหมื่นคนแสนคนล้านคนนะทุกคนซื้อพรบคนละฉบับต่อปีอ่ะโอ้ รวยเละเทะเลย นะครับ นะฮะ เห็นไหมการเป็นเจ้าของ Big Data เนี่ยมันสามารถทำให้ รวยได้ นะฮะถ้าท่านเป็นเจ้าของ Big Data ท่านก็รวยได้ แค่ทุกคนซื้อสิ่งที่ จำเป็น ในชีวิตประจำวัน นะครับแล้วโดยเฉพาะเรื่องของพรบเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทุกคนนะครับต้องซื้อเพราะกฎหมายมันบังคับนั่นเองนะครับขับรถไม่มีพรบนี่ผิดกฎหมายเห็นไหมครับนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่มันมาต่อยอดนะครับเพื่อเพิ่มมูลค่า นะให้กับ Big Data ของท่าน นะครับ เพิ่มมูลค่าให้กับสินทรัพย์ดิจิตอลของท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ นะ เสร็จแล้วเนี่ยนอกจากประกันภาคบังคับซึ่งเป็นพรบแล้วนะครับ มันก็ยังมีประกันภาคสมัครใจ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประกันชั้น1ชั้น2ชั้น3 2บวก3บวกนะฮะก็มีเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเดี๋ยว2บวก3บวกเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นเป็นเมนูให้ เพราะว่าประกัน2บวก3บวกเนี่ย มันไม่ต้องตรวจสภาพกดซื้อได้เลยมันจะถูก fix นะครับ fix เบี้ยนะครับ ตามทุนประกันที่ท่านเลือกเลยซึ่งทุนประกันเนี่ยมันจะมีทุนประกัน 50,000 100,000 15,000 200,000 250,000 300,000 เนี่ยอันนี้คือ ทุนประกันทุนประกันก็คืออะไรครับวงเงินที่ ท่านจะได้รับกรณีเกิดอุบัติเหตุ นะครับเพราะฉะนั้นใครจะซื้อประกัน2บวก3บวก นะครับไม่ต้องตรวจสภาพรถ นะแล้วก็ท่านต้องดูเงื่อนไขด้วยนะครับว่าประกัน2บวก3บวกเนี่ยนะครับท่าน ประกันเขาจะ ชดเชยให้จ่ายให้ก็ต่อเมื่อท่านต้องมีคู่กรณีนะครับที่เป็นล้อลากนะ ที่เป็นพาหนะที่จดทะเบียนตามกฎหมายด้วยนะ ต้องเป็นพาหนะที่จดทะเบียนตามกฎหมายด้วยนะไม่ใช่ท่านไปชนกับ รถที่ไม่ได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายประกันไม่รับผิดนะครับ นะ เพราะฉะนั้นนี่คือเงื่อนไขเพราะฉะนั้นผมมีคลิปวิดีโอนะครับให้ดูแล้วนะครับนะว่า กรณีซื้อประกัน2บวก3บวกเนี่ยนะครับ กรณีไหนบ้างที่ประกันเขารับ ผิดเขารับเคลม นะครับอย่างโค้ชจัมโบ้เบนซ์คราวที่แล้วไปซื้อประกัน2บวกไว้นะครับ น่าเสียดายมากเลยนะฮะไปซื้อประกัน2บวกไว้ปรากฏว่า เกิดอุบัติเหตุไม่มีคู่กรณีครับ นะคู่กรณีคือ barrier นะครับโอ้โห พอไปแจ้งประกันปั๊บเรียบร้อยเท่านั้นแหละครับประกันรีบมาถ่ายรูปเลยครับไม่มีคู่กรณี จบเลยครับนะฮะ ซ่อมเองสิครับนะฮะซ่อมเองเลยคราวนี้นะสุดท้ายแล้วเป็นไงขายทิ้งดีกว่าเพราะไม่รู้จะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ในการซ่อมจริงไหมฮะก็เลยต้องไปถอยซื้อรถใหม่ นะครับนะฮะ2 ปี 3 คันแล้วนะโค้ชจัมโบ้ของเรานะครับ นะเบนซ์2 ปี 3 คันแล้วนะครับนะฮะนะครับรู้สึกวันนี้จะเดินทาง ไปอีสานหรือขึ้นเหนือไม่ทราบนะครับเห็นว่าจะไปช่วย นะครับ ปู่ใช่ไหมครับนะปู่คงอินของเรานะทางเชียงรายนู่นหรือไงสักอย่างหนึ่งนะครับ นะครับ ขึ้นเหนือไปละนะครับ ก็ขับพาหนะคู่ใจคันใหม่ไปเรียบร้อยเบนซ์ป้ายแดง คราวนี้ทำประกันเรียบร้อยเลยชั้นหนึ่งเลยนะครับนะถือว่าเป็นประกันใบแรกเลยที่ซื้อผ่านแพลตฟอร์ม ITS เนาะ ไปเรียบร้อยแล้วแล้วได้ถูกมากเลยอ่ะ ไปเช็คเบี้ยนะครับ ไปเช็คเบี้ยจากตัวแทนนะครับ โอ้โห 5-6 หมื่น 50,000 60,000นะครับเช็คเบี้ยนะครับ มาเจอ มาซื้อผ่านระบบของเรานะครับ 40,000 ต้นๆเองอ่ะ 40,000 ต้นๆเองอ่ะ แถมมีคะแนนด้วยอ่ะ นะครับมีคะแนนด้วยนะครับโอ้เท่าไหร่นะ ต้อง 2-3 พันคะแนนอ่ะ 2-3 พัน RV เลยนะฮะ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับก็ตอนนี้ก็ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะขึ้นเหนือไปเรียบร้อยแล้วนะครับอีสานขึ้นเหนือไปเรียบร้อยแล้วครับประกันชั้นหนึ่งมาเช็คก่อนนะครับเพราะว่าของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบตรงที่ว่า เราไม่ไปดีลกับบริษัทประกันโดยตรงเพราะบริษัทประกันโดยถ้าเราไปดีลเนี่ยมันก็ได้แค่เจ้าเดียวไง เราไปเป็นตัวแทนของประกันของอะไรเราก็เจ้าเดียวจริงไหม ซึ่งเวลาเรา หลายคนเนี่ยซื้อประกันเนี่ยทุกคนก็จะ เขาก็จะมีบริษัทประกันที่เขา เชื่อถือ ที่เขาชอบอ่ะ ซึ่งถ้าเราไม่มี เราไปดีลแค่ประกันเจ้าเดียวปัญหาเกิดอีก จริงไหมฮะเพราะว่ามันไม่มีไอ้บริษัทประกันที่เขาชอบอ่ะมันก็ ทุกคนเขาก็ไม่เอาอ่ะมันก็กลายเป็นคำถามไม่รู้จบนะแต่การนี้เราดีลกับโบรกเกอร์ซึ่งเขามี ประกันทุกบริษัทเลยเพราะฉะนั้นแล้ว แต่บริษัทก็มีเงื่อนไขทุนคำนวณทุนประกันเบี้ยประกันไม่เหมือนกันด้วยนะ เพราะฉะนั้นครับเราสามารถเลือกที่ดีที่สุด คุ้มครองดีสุดแล้วก็ราคาถูกสุดได้ด้วยอ่ะ ซึ่งมันคุ้มค่ามากเลยอ่ะผมฟังผมคุยเองผมยังตื่นเต้นเลยโอ้โหมันมหาศาลมากเลย ใช่ไหมครับ แต่ให้เราไปนั่งขายประกันเนี่ยเราไม่รวยอ่ะ เพราะเราไม่มีปัญญาไปขายประกันให้กับคนทีนึงเป็นพันคนหมื่นคนแสนคนล้านคนไง จริงไหม แต่ด้วยแพลตฟอร์ม ITS ของเราอ่ะคุณไม่ต้องไปขายประกันเลยอ่ะ จริงไหม ใช่ไหมคุณแค่มี Big Data แล้วทุกคนแค่ซื้อประกันของตัวเองเท่านั้นแหละ โอ้โห รายได้เข้ามามหาศาลเลยครับ เป็นร้อยล้านพันล้าน เกิดขึ้นได้ นะฮะผมบอกแล้วไง คุณไม่มีวันรวยนะ จากส่วนลด ที่เกิดจากซื้อกินซื้อใช้ ของตัวเองนะ ไม่มีวันรวยครับ หรือคุณไม่มีวันรวยครับจากคอมมิชชั่นที่คุณขาย ด้วยตัวคุณเองอ่ะ ยากครับ นั่นคือรายได้แบบ active ซึ่งคุณต้องออกไปทำงานตลอดเวลา ใช่ไหมแต่สำหรับ Top Up to Rich แล้วนะครับ คุณเพียงสร้าง อะไรครับ สร้าง Big Data ขึ้นมาใช่ไหมโดยใช้เครื่องมือก็คือแพลตฟอร์ม ITS เนี่ยในการไปรวบรวมนะครับทรัพยากรมนุษย์ที่คุณมีอยู่นี่แหละ โดยใช้กลไกการตลาดแบบ MLM Network Marketing นะครับไวรัลปากต่อปาก นะครับรวบรวมทรัพยากรมนุษย์เปลี่ยนให้มันเป็นทุนมนุษย์ซะ และนั่นแหละครับคือสินทรัพย์ดิจิทัลที่มันจะมีมูลค่ามหาศาลในโลกอนาคตผมที่ผมบอกไปคนที่เป็นเจ้าของ Big Data นะครับ คือคนที่สามารถจะเป็นมหาเศรษฐีได้ ดูอย่าง เจ้าของ Facebook ดูอย่างเจ้าของ Line ดูอย่างเจ้าของ Alibaba ดูอย่างเจ้าของ Amazon เห็นไหมฮะเจ้าของ Shopee เจ้าของ Lazada นะฮะเขาไม่ได้รวยจากการที่เขาขายของนะ แต่เขารวยเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม และเขามีเป็นเจ้าของ Big Data เขาถึงรวย แต่การที่คุณจะสามารถเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มเจ้าของ Big Data ได้ในโลกความเป็นจริงคุณต้องมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านอ่ะ คุณถึงจะทำได้ วันนี้ คุณคิดได้เหมือนเขาอ่ะ คุณก็คิดได้เหมือนเขา แต่กว่าที่คุณจะสร้างเทคโนโลยีของคุณหรือแพลตฟอร์มคุณเสร็จนู่นแหละครับ10 ปี 20 ปีข้างหน้านู่น มันไม่ทันแล้ว เพราะไอ้คนที่เขารวยตอนนี้คนที่เขาสร้างแพลตฟอร์มที่มันสามารถใช้งานตอนนี้ได้เนี่ยเขาคิดเมื่อ10 ปี 20 ปีที่แล้วนู่น เพราะฉะนั้นคุณวันนี้เพิ่งมาคิด มันไม่มีทางหรอกครับที่จะตามเขาทันเขากวาดไปเรียบหมดแล้ว เหมือนเรา Top Up to Rich เราไม่ได้เพิ่งมาเริ่มคิดวันนี้ เราสร้าง ITS ขึ้นมาเมื่อ10 ปีที่แล้ว เห็นไหมครับ10 ปีที่แล้วเราเริ่มสร้างขึ้นมาวันนี้10 ปีผ่านไปเราถึงได้เห็นว่ามัน คือเครื่องมือที่ ทันยุคทันสมัย และทันต่อการ ใช้งานจริงๆนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนไม่ต้องไปเสียเวลาสร้างเองนะครับ Top Up to Rich เปิดโอกาสให้ทุกคนเป็นเจ้าของเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็มาบอกข่าวดีให้นะฮะว่าง่ายมากเลยนะครับโอ้ การที่เราจะสามารถสร้างเพิ่มมูลค่าของสินทรัพย์ดิจิทัล ในรูปแบบของ Top Up to Rich นะสินทรัพย์ดิจิทัลของเราเนี่ยไม่เหมือนชาวบ้านนะไม่ใช่คริปโตเคอเรนซีไม่ใช่ NFT แบบประเภทมโนนะครับเหรียญมโนไม่ใช่พวกนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็จะจบไป แต่เราสร้างสินทรัพย์ดิจิทัลบนพื้นฐานแห่งความเป็นจริง นะครับ มีสิ่งที่จะมารองรับมูลค่าของมัน เพิ่มมูลค่ามันได้จริง เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราเป็นบริษัทแรกในโลกครับนะฮะที่สร้างเครื่องมือแพลตฟอร์มที่ใช้เปลี่ยนทรัพยากรมนุษย์ ให้กลายเป็นทุนมนุษย์ และมันคือสินทรัพย์ดิจิทัลที่จะมีมูลค่าสามารถซื้อขายได้จริง นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราเป็นผู้คิดค้นคนแรกในโลกนี้ นะเพราะฉะนั้นแต่เมื่อเราคิดแล้วเราไม่ได้เก็บไว้คนเดียว นะครับเราเอา ITS ที่เราสร้างขึ้นแบ่งปันโอกาสให้กับคนทุกคน โดยเฉพาะคนรากหญ้า นะฮะได้มีโอกาสได้เป็นเจ้าของ เทคโนโลยี เป็นเจ้าของ Big Data นั่นแหละครับคือวิธีการที่เราจะสามารถทำให้ช่วยเหลือผู้คนทั้งหลายให้หลุดพ้นจากความทุกข์ยากความยากจนได้จริงนั่นเองนะครับและวันนี้ทุกคนได้เห็นแล้วนะครับว่า Top Up เราไม่ได้หยุดนิ่ง นะครับเราไม่ได้หยุดนิ่งครับเราพัฒนา นะครับไปทีละขั้นทีละขั้น ให้มันได้ ไปขั้นอย่างเหมาะสม นะครับไม่จำเป็นนะครับต้องมูมามไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โห แบบ อะไรที่มัน ทำอะไรที่มันเกินเลยอ่ะนึกออกไหมหรือไป overclaim พูดซะจนมันเกินเวอร์อะไรไม่จำเป็นครับ เราทำทุกอย่างบนพื้นฐานความจริงแล้วก็ การยอมการปรับตัวของมนุษย์ของคนในสังคม เนี่ยฮะ อะไรที่มันล้ำเกินไปอ่ะ คนมันก็ รับ ยังไม่รับไม่เปิดรับไงเสียเวลาเปล่า นะฮะ ผมเห็นไม่เยอะละไอ้ประเภทนำเสนอไอเดียที่มันล้ำเกินไปอ่ะ นะฮะ สุดท้ายแล้วเจ๊งไม่เป็นท่านะ นั้นเราต้องนำเสนอในสิ่งที่เป็นครับ ก้าวไปทีละขั้น ล้ำหน้าไปทีละขั้นทีละ step นะฮะคุณรู้เลยอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ย เห็นไหม คุณไปดูรถต้นแบบในงานมอเตอร์โชว์เลยโอ้โหมันอย่างกับยานอวกาศเลยแทบจะบินได้ด้วยซ้ำแต่เวลาใน line production ที่เขามาทำมาขายเขาไม่ได้ทำรถต้นแบบมาขาย ใช่ไหมเขาเอาแค่ระบบเบรกมาบ้างล่ะระบบช่วงล่างมาบ้างล่ะระบบนั้นทีละนิดทีละหน่อย นะครับ ไม่จำเป็นนะครับต้องเอาทั้งหมดมาขาย ใช่ไหมฮะเพราะเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นในส่วนของ แนวทางของธุรกิจของ Top Up ธุรกิจเราเนี่ยเรา นะครับพัฒนา ตามความเหมาะสม นั่นเองนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็มาแบ่งปัน นะครับเรื่องสนุกสนุกตื่นเต้นเท่านี้นะครับเป็น คลิปสั้นๆนะครับว่าจะสั้นๆนะมันก็ไม่สั้นนะฮะมันก็ยาวตลอดนะครับโอเคนะครับแล้วเจอกันครับ